ตัวเดียวนี่
แม่นตัวเดียวเห็นเขียนเลย แม่นตัวเดียวเห็นเขียนเลย
เพิ่นบอกแค่นี้เฮามาตัดเอาเนาะ
แม่นแม่นตัดเอาตัดเลนเอา
มีอีกบ่นี่
อิหยังก่อ
มีอีกบ่
บ่เลขให้ส่ำนั้นเลยแขนๆเลย
อ๋อ ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด <laughs> อย่ายิ้มว่าขึ้นฮอด <laughs> อืมบ่พ้อกันโดนเด้นี่
เดี๋ยวงวดนี้งวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะถูกชัวร์ล่ะ
โทรหาน้องแต้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับโอ้ผู้งามคือเก่าอยู่ตัว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยคนผู้งามเนาะ
ผู้งามคือเก่า
<laughs>
เป็นจั่งใด
จ้าสบายดีสบายดี
บ่ได้ตามจักงวดนี่สองงวดบ่
บ่บ่ได้ตามสองงวดจ้ะ
สองงวดบ่ได้ตามน้องแต้วเนาะ
จ้า
ในร่างเราก็บ่ได้เฮ็ดพิธีงวดบังหันแม่นบ่
บ่ค่ะบ่ได้เฮ็ดพิธีพอดีเพิ่นเพิ่นไปทำธุระอยู่กรุงเทพเพิ่นไปกรุงเทพ
นั่น อืม อืมเอามื้อนี้ขออนุญาตบันทึกแล้วเด้อนี่
จ้า
ตอนนี้อยู่ไสอยู่ยโสหรืออยู่อยู่ บุรีรัมย์
อยู่ไอ้อยู่ไอ้ยโสค่ะแต่ก็ไปๆมาๆอยู่หั้นล่ะกับอยู่บุรีรัมย์แหน่ไปยโสแหน่ไปๆมาๆ
อ๋อ สำบายดีอยู่ตัวบ่หนาวตัว
<laughs>
<laughs>
บ่หนาวบ่หนาวช่วงนี้บ่หนาวค่ะ
เออช่วงนี้บ่หนาว เป็นจั่งใด
ว่าหั้นหนาวอยู่ช่วงนี้บ่หนาว
มื้อมื้อนี้เริ่มบ่หนาวมื้อวานมื้อก่อนนี่หนาวอยู่
แม่น แม่นอยู่ช่วงมื้อนี้เป็นสีร้อนร้อนร้อนแล้วล่ะ
อืม
เป็นจั่งใด
เอา เป็นจั่งใด
คิดฮอดติ
คิดฮอดตัวบ่
เอฟ ซี คิดฮอดติ
บ่ได้ตัวเลขนำสองงวดแล้วแหม
อืม
งวดนี้มีรึยังน้อ
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังแต่ก็ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกแต่สำหรับอ่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยู่ในกลุ่มเนาะเพิ่นก็พอได้อยู่เพิ่นก็พากันได้เรื่อยๆอยู่
อืม เอา งวดนี้เด้บัดนี้ใจร้อนแล้ว อยากได้แล้ว
ใจร้อน
<laughs> ใจร้อนแล้วอยากได้แล้วตัวเลข
ตัวเลขตัวเลขที่แต้วมักที่สุดเนาะค่ะเพราะว่าแต้วปล่อยให้ เอฟ ซี อ่า คนที่เป็นหมู่แต้วในใน ไลน์ อยู่แล้วเนาะแต้วปล่อยจั่งเลขออกจั่งซี้แต้วก็ปล่อยเลยเดะตอนนี้บ่บ่มีว่าท่าโค้งสุดท้ายเดะคิดมักแหมคันเลขมักแต้วก็คือปล่อยไปเลยจั่งซี้นะ
อืม อืม บ่ได้ฝัน
แต้วปล่อยไป
บ่ได้ฝันบ่งวดนี้
แต้วปล่อยไปเลขน่ะ แต้วปล่อยไปห้าสี่ งวดนี้เดะ
งวดวันที่สามสิบนี่
แม่นจ้ะ ห้าสี่ชอบห้าสี่ที่สุด
เอาเลยเด้อเขียนเลยเด้อ
จ้ะ
ห้าสี่นี่บนล่างเนาะ
แม่นค่ะ ห้าสี่
เอาจับคู่เลยห้าสี่เลขชอบ
สำหรับคนที่ชอบหวยวิ่ง
ห้าสี่
เลขออกวัน เลขออกวันหยังเนาะ วันศุกร์บ่
ออกวันศุกร์หรือวันเสาร์ บ่แน่ใจอันนี้
เดี๋ยวเด้อ
เอายิ้มอยู่หัน
มื้อนี้มื้อนี้วันมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะยี่สิบหกวันวันจันทร์บ่จันทร์อังคารมื้อนี้อังคารบ่
แม่น
ยี่สิบหกวันอังคารยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ๋อหวยออกวันเสาร์
นั่น หวยออกวันเสาร์
จ้ะวันเสาร์ก็วิ่งห้าเหมือนเดิมแหละมากห้า
อันอันนี้หางเดียวเลยบ่นี่ห้าสี่นี่
บ่จ้ะ
อันนี้เลขมักเนาะ
เอาเป็น เลขมากเลขมากก็คือเลขมักห้าสี่
เอาเดี๋ยวเขียนเขียนเลขวิ่งให้พี่น้องก่อน วิ่งห้า ตัวเดียวบ่วิ่ง
วิ่งห้าและ วิ่งห้าและสองงวดที่จะถึงนี้
ห้ากับสอง
จ้ะ
ห้า สอง
ค่ะ
ตีกรอบให้เพิ่นก่อนสีแดงๆเลย
สีแดงๆเอาสีแดงๆนะเด้อ
สีแดงๆตีกรอบ อ้าว เลขมักนี่ห้าสี่บัดนี้มีเลขหยังอีกบ่เลขฝันเลข
เลขเอาเป็นความฝันแต้วฝันว่ามีอันผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้เนาะ
อืม
แต้วฝันว่ามีผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้ห้าศูนย์สอง
เลขฝันเนาะ อันนี้ฝัน
แม่นจ้ะเลขความฝัน
ห้า ศูนย์ สอง
ห้าศูนย์สองแม่น
ผู้เฒ่ามาบอก
แม่นฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกมาบอกมาเขียนให้ล่ะว่ามึงอยากซื้อเลขมึงซื้อเอาโลดว่าซั่นห้าศูนย์สองว่าซั่น
อ๋อ ตัวเดียวนี่
แม่นตัวเดียวเห็นเขียนเลย
เพิ่นบอกแค่นี้เฮามาตัดเอาเนาะ
แม่นแม่นตัดเอาตัดเลนเอา
ถ้าตัดก็สิเป็นห้าศูนย์
แต้วมัก แต้วมักห้าห้าสองห้าศูนย์ห้านี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ถ้าตัดมันก็จะเป็นห้า ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าสอง
ห้าสอง
ศูนย์สองส่ำนั้นตั่ว
ศูนย์สองแค่นี้ตัวเนาะ
แม่นเพิ่นว่าห้าศูนย์สองเด้
สาม สามตัวนี่ห้าศูนย์สอง
แม่นแม่นจ้ะ
เลขมักนี่ห้าสี่
แม่นมักที่สุดคือห้าสี่
ชอบเนาะอันนี้ชอบ เดี๋ยวเขียนก่อน
เลขชอบที่สุดคือห้าสี่
เอฟซี เพิ่นสิบ่เข้าใจ อันนี้ฝัน อ่า มีอีกบ่นี่
อิหยังเกาะ
มีอีกบ่
บ่เลขให้ส่ำนั้นเลยแขนๆเลย
อ๋อ ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด <laughs> อย่ายิ้มว่าขึ้นฮอด <laughs> อืมบ่พ้อกันโดนเด้นี่
เดี๋ยวงวดนี้งวดนี้ละงวดนี้ละคือชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์โอ้เอาบ่ต้องเอาถึงล้านดอกเอาเอาพันเปอร์เซ็นต์ซะไป
โอ้พันเปอร์เซ็นต์เอาเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งเลขจักหน่อยก่อนเด้อนี่นะครับน้องแต้วนะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเลขเลขมักเลขชอบเพิ่นนี่หาซี่ตัวเดียวไปกลับนำนะเด้อพี่น้องบนรางเนาะ
จ้ะไปกลับนำ
วิ่งตัววิ่งนี่ของงวดนี้นี่ที่เพิ่นให้หาสองนี่เพราะว่าเพิ่นฝันฝันได้หาศูนย์สอง
แม่นแม่นจ้ะฝันว่าได้ห้าศูนย์สอง
แจ้งออกมาให้ก็ได้หาศูนย์หาสองศูนย์สองแค่นั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
เอาบัดนี้ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มีไลน์น้องแต้วน้องแต้วบอกเบอร์ได้บ่เพื่อเพิ่นแอดแอดไลน์
จ้าได้ค่ะเดี๋ยวค่ะ add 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 ไลน์มาเบอร์แต้วเด้อค่ะ add ไลน์มาค่ะผู้ใดอยากเบิดหนี้เบิดสิน add ไลน์มา
<laughs> เป็นเป็นเบอร์ add ไลน์เลยเนาะเบอร์เบอร์นี่คือเมมเมมเข้าไปแล้วอ่าไลน์จะไลน์น้องแต้วจะขึ้นเลยเนาะเบอร์เบอร์เบอร์หยังเบอร์โทร
แม่น จ้าอ่าเบอร์โทรศูนย์แปดสอง
โอ้ยปากกาสิเบิดหมึกแล้วบาดนี้เดี๋ยวเอาสีแดงเขียน
<laughs> ยืมเงินบ่ยืมเงินไปซื้อบ่
โอ้ยเงินก็บ่ค่อยมีแล้วนี่ศูนย์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
แปดเก้าแปดสาม
แปดเก้าแปดสามศูนย์แปดสองห้าสามศูนย์แปดเก้าแปดสามเป็นเป็นเบอร์
จ้ะ จ้ะ
add ไลน์เลยเนาะ
จ้ะเป็นเบอร์ add ไลน์ของแต้วล่ะแล้วก็ฝากฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็
เอา
ก็สำหรับท่านใดที่อ่าเพิ่นบ่ทันได้เป็นหมู่ทาง ไลน์ เนาะค่ะก็จั่ง add ไลน์มา
อืม
ก็ดีใจกับ เอฟ ซี ที่แต้วก็สามารถที่ว่าเฮ็ดให้เพิ่นบางคนก็ปลดหนี้ปลดสินได้จั่งซี้นะงวดว่าหั้นน่ะสำหรับสายวิ่งเนาะเพิ่นมักเลขวิ่งก็สำหรับผู้ทุนน้อยก็เอาตัวเลขไปเสี่ยงก็คือว่าหั้นเนาะเขาอ่าก็เข้าเลขโต๊ดเนาะเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็ห้าสามเนาะค่ะว่าหั้นแต้วปล่อยไปเนาะก็เลขกับแต้วก็บ่หลายโตแต่ก็ดีใจลางคนเพิ่นก็ตัดเลนเอาเนาะตัดเลนเอาเพิ่นก็ถูกก็ดีใจกับสำหรับอ่า
อืม อืม
เอฟ ซี นำนั่นล่ะแต่คันผู้ใดบ่ทันได้เข้ามาเป็นหมู่ก็จั่ง add ไลน์มาเด้อค่ะมาเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนทาง ไลน์ หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์โทรที่แต้วให้อ้ายทิดแก่นไปแล้วเนาะค่ะจั่ง add ไลน์มาหาแต้ว
ศูนย์แปดสองห้าสามศูนย์แปดเก้าแปดสาม
แปดเก้าแปดสามแม่นแม่นค่ะ
อ่ะตัวเลขน้องแต้วงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีแค่นี้นะครับห้าสี่แล้วก็สามตัวมีห้าศูนย์สองแล้วก็ตัดออกจากสามตัวก็ห้าศูนย์ห้าสองศูนย์สองแค่นั้นเนาะ
จ้ะ แม่นก็ผู้ใดคันท่านใดคันอยากได้โค้งสุดท้ายน้องแต้วเอาเน้นๆให้แหน่หรือว่าทุนน้อยเนาะค่ะ
อันนี้
ก็จั่ง add ไลน์มา
อันนี้ add ไลน์หรือว่าโทรหาน้องแต้วเด้อแอดมินแอดมินบ่ได้โทรหาน้องแต้วดอกถ้าโทรหาดูมันสิคิดฮอด
จ้ะมันสิคิดฮอดกันก็ให้
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งให้ เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับท่านใดที่ติดตาม
อ่า
หรือว่าเป็นสมาชิกที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็จั่งอ่าติดตามติดตามแต้วหรือว่าอ่าจั่ง add ไลน์มาหาแต้วก็ได้เนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากเบิดหนี้เบิดสินอยากมีเงินไปเที่ยววันที่หนึ่ง <chuckles>
โทรเข้าไปโค้งสุดท้ายเนาะบ่ต้องโทรหาแอดมินเด้อบ่บ่ฮู้นำตัวเลข
แม่นจ้ะ
<laughs> โทรโทรหาน้องแต้วโดยตรงเลยนะครับอ่ะให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
จ้ะ
ตัวเลขน้องแต้วนะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหวยออกวันที่สามสิบเด้อบ่แม่นวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องหลายๆคนบ่ยังบ่ฮู้เด้อ่านี่เลขชอบห้าสี่เลขฝันนี่ห้าศูนย์สองแกงออกมาได้ห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็ศูนย์สองส่วนตัววิ่งนี่
จ้ะ
มีห้ากับสองเนาะด้าน
จ้ะ
ด้านล่างเบอร์โทรน้องแต้วถ้าอยาก add ไลน์หาน้องแต้วก็เบอร์นี้เนาะศูนย์แปดสอง ห้าสามศูนย์ แปดเก้าแปดสามอ่าโอเคพี่น้องหมดเวลาพอแล้ว <laughs> คันเพิ่น
<chuckles>
add ไลน์บ่เป็นก็โทรหาก็รับเพิ่นเด้อลางเทื่อผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นสิโทรอย่างเดียวว่าเด้เพิ่นเพิ่น add ไลน์บ่เป็นเนาะ
แม่นค่ะบ่เป็นหยังค่ะอ่าค่ะสำหรับท่านใดก็อยากโทรมาหรือว่า add ไลน์บ่เป็นก็จั่งโทรมาถามแต้วได้แต่ย้ำคืออีกทีคือวันที่สามสิบนะคะงดงดการโทรเพราะว่าวันที่สามสิบแต้วจะยากมากที่สุดก็คือเป็นมื้อเลขออกเนาะค่ะหรือว่าถามว่าโทรได้บ่น้องแต้วก็ถามว่าโทรได้แต่บางคนก็อย่าเครียดให้กันเนาะค่ะเพราะว่าจักไผต่อไผเนาะแต้วก็บ่รู้ว่าจักสิไปรับสายไผแม่นบ่ล่ะเพราะว่าถ้าเป็นไปได้ก็
อืม อืม อืม
add ไลน์มาอ่าประมาณจักวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะเอ๊ยยี่สิบแปดเอ๊ยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแต้วก็จะส่งตัวเลขเข้าไปใน ไลน์ ให้เนาะค่ะแต่ก็สิมีอ่า
อืม
เอฟ ซี หลายท่านว่าน้องแต้วเอ่อมื้อเลขออกไปเป็นหยังคือบ่รับสายคือบ่อ่าอ่าแบบว่าคนคนเว้าหมายถึงคนที่ว่าอ่าเพิ่น add ไลน์บ่เป็นนั่นนะ
อืม
แต่ก็โทรมาก่อนก็โทรมาได้แต่ก็สำหรับคนใดคันอยากได้โค้งสุดท้ายท่านใดอยากได้โค้งสุดท้ายก็จั่ง
อ่า
add ไลน์มาหรือว่าแต้วก็ต้องกราบขออภัยหลายๆเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นโทรมาเป็นวันหวยออกก็
งด
รับสายไม่
งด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 ก่อนงดก่อนเนาะอ่าโอเค
บ่ทันหรือว่าหยังก็อย่าว่ากัน แม่น
อ่าสุดท้ายแล้ว
เพราะเพราะว่าช่วงนี้ เอฟ ซี หลายอีหลีช่วงนี้ <chuckles>
อ่าโอเคน้องแต้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมักชอบก็จังค่อยเอาเนาะบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็
ค่ะ จ้ะ
ผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเนาะ
เบิ่งแล้วก็ผ่านๆก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังมักก็จั่งซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง
อ่า ครับผิดถูก
ห้ามดราม่ากันก็พอ <chuckles>
ครับผิดถูกบ่ว่ากันครับให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
แม่นแม่นแม่น
อ่าขอบคุณน้องแต้วหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ